ว่าไงครับสอบถามอะไรบ้างครับ
ก็ท่านก็ ดำเนินคดีครับ
แล้วเราสารภาพหมดทุกอย่างหรือว่าไง
สารภาพหมดทุกอย่าง ว่ามีคนมาว่าจ้างจริงครับ
พูดดัง
ครับมีคนมาว่าจ้างจริงครับ
แล้วขั้นตอนต่อไปยังไงครับเราสำหรับเรา
ผมก็ให้ร้องให้ปากคำทุกครั้งตอนที่ ร้อยเวรเรียกครับ ตามบัตร
พูดง่ายๆว่าเขาจะกันตัวเป็นพยานอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ครับก็ต้องเป็นพยานครับเพราะว่าผมเป็นผู้โดนจ้างวาน ครับ
ก็คือมาในฐานะพยาน เรามาในฐานะพยาน มาให้ปากคำของกับทางสำนักงานกีฬามวย
ใช่ครับ
อืม ครับผม
ก็เหมือนกับน้องได้โดนจ้างนะครับโดนจ้างมา ต่อเนื่องนะครับต้องใช้คำว่าต่อเนื่องเพราะมีการคุยกันตั้งแต่
ครับ
ต่อยไฟที่2เสร็จนะครับก็มีการคุยกับ ชื่ออะไร
อุดมจารีครับ
อุดมจันดีนะครับนายอุดมจันดี
จานดีจารีจารี
จานลีนะครับ
อืม
ได้พูดคุยกันมาตลอดนะครับระยะในประมาณ 3-4 เดือนนะครับก็คือต่อเนื่อง
ครับ
จนตามไปถึงอุทัยนะครับตามไปถึงอุทัยที่โรงพักอุทัยก็ได้มีการนัดน้องออกมานะครับจากบ้านผมเอง
อืม อืม
นะครับน้องบอกว่าจะออกมาตัดผม
ครับ
นะครับ แต่มาคุยกับนายอุดมจารีเลยเนี่ยครับ
ครับครับ
นะครับในที่
อืม
โรงพักเทศบาลเขาบางแกะ นะครับก็มีการพูดคุยกับน้องเกี่ยวกับเรื่องว่าจ้างนะครับนัดน้องว่าน้องต้องทำยังไงจะล้มยังไงนะครับ3
อืม อืม
ยกต่อยจริงนะครับยก4นอนเลย
ครับ
นะครับแล้วก็ เกี่ยวกับเรื่องเงินนะครับ
อืม
เหมือนก็ล่อเอาเงินไปล่อ
อ่าอ่า
นะครับเงิน500,000ถ้าน้องทำสำเร็จจะให้น้อง500,000 บาท
อืม
นะครับ
ครับผม พี่ทราบถามหนึ่ง ก่อนหน้าจะมาจ้างล้มไฟเนี่ยเขาเคยมาจ้างเราเคยมาพูดคุยให้ล้มไฟไหนไหม มีไหม
ไม่มี
อันนี้ก็คือไฟแรกที่เขาให้รับงาน
ใช่
ตรงนี้เลยใช่ไหม
ครับแต่ผมขอพูดเลยนะครับบุคคลคนนี้นะครับทำมาหลายครั้งแล้วนะครับได้จ้างนักมวยมาหลายคนแล้วผมเชื่อว่าคนเนี้ยทำมาหลายครั้งแน่นอนนะครับไม่ใช่น้องคนนี้คนเดียว
อืม อ่า
อีกหลายคนแต่ยังไม่เคยโดนจับได้นะครับ
อืมอืมอืม
คือทำต่อเนื่องครับบุคคลคนนี้ทำต่อเนื่องนะครับ
ครับ ครับ
ในอุดมจารีอะไรเนี่ยครับทำต่อเนื่องแน่นอนนะครับ
อืม ครับผม ครับฟ้าวันใหม่พี่ถามหนึ่งไอ เราตัดสินใจที่จะล้มมวยเนี่ย
ก็
คือทำไมเราไม่บอกหัวหน้าไม่บอกพี่อำนาจไม่บอกโปรโมเตอร์ไม่บอกเสี่ยโบ๊ท
ก็ตอนนั้นเขาขู่ไว้ไม่ให้พูดครับ
อะไรนะ
เขาขู่ไม่ให้ผมพูด
ครูเขาคุยยังไงฮะ
ครับ ก็ขู่ว่าถ้าเกิดว่ามึงพูดเนี่ยนะถ้าเกิดว่ามีคนมาจับได้เนี่ยถ้าเกิดมึงยอมรับกูจะอุ้มมึงไปกระทืบนะ
อ๋อเขาขู่อย่างนี้คือเรากลัวที่เขาจะมาอุ้มเราไปด้วย
แล้วพอหลังๆมาเขาก็มาเสนอให้เงินครับผมก็เลยพอเขามาเสนอให้เงินแล้วผมก็เลย คำที่เขาบอกว่าจะให้500,000ผมก็เลยไม่ได้ ผมก็เลยแบบอยากจะได้ตามที่เขามาพูดบอกครับ
อ๋อคือตอนแรกกลัว
ครับ
แต่ตอนหลังมาอยากได้เงิน
ไม่ครับตอนแรกแรกมาเนี่ยเขาก็มาพูดแบบว่าจะให้ตังค์นะครับให้ล้ม
อ่าอ๋อ
ให้หน่อยอะไรเงี้ยครับ
อืม
มึงสู้เขาไม่ได้หรอกไอเนี่ยหลานยะโมมันชั้นมันคนละชั้นกันเองไปสู้เขาไม่ได้หรอก
อืม อืม
เขาพูดอย่างนี้ครับเอาเงินเมียไปดีกว่ามึงล้มมวยให้เฮียเลยเขาก็
เคยไหมเคยไหม เคยไหมก่อนหน้านี้เคยไปขอตังค์เขาไหมไอ้คุณ
ไม่เคยครับไม่เคยครับ
จาเบไม่เคยนะ น้องไม่เคยไปขอตังค์เขา
ไม่เคยครับ
เขาเสนอมา500,000
มีแต่เขามาซื้อน้ำพริกผมแล้วเขาก็โทรมาคุยกับผมเรื่อยๆตั้งแต่เขาให้ผมส่งน้ำพริกไปให้รอบแรก
อืม คือพอเขาบอกว่า500,000ตอนนั้นเราลืมที่จะเราลืมว่า
ไม่ผมไม่คิดถึงว่าจะมาต้องมาเจอเรื่องแบบนี้เลยครับตอนนั้นที่
อืม
ผมก็เป็นครอบครัวที่ยากจนแต่ผมไม่นึกถึงว่าพอทำไปแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นมันเดือดร้อนมากครับ
คือ
ชีวิตก็จบจากนักมวยแล้วก็ต้องมา ติดคุกติดตารางครับก็อยากจะบอก น้องๆข้างหลังว่าเนี่ยครับถ้าเกิดทำแบบนี้มันก็จะเจอแบบผมครับไม่ว่าเขาจะให้เท่าไหร่ก็
อืม
ต้องบอกหัวหน้าค่ายแล้วก็อย่าไปเอาครับ
เอา ใช่
และพอผมก็รู้แล้วว่าถ้าเกิดเราอยู่กับสีเสื้อดีๆเนี่ยเราสามารถ
เพราะเงินพวกนั้นนะครับเป็นเงินที่สกปรกมากนะครับที่เอามาจ้างเด็กๆนะครับเป็นเงินสกปรกจริงนะครับมันไม่ใช่เงินโปร่งใสนะครับเป็นเงินสกปรกมากนะครับแล้วก็ที่สามารถทำกับ
อืม
เด็กที่มีอนาคตได้เนี่ยผมว่าคนคนนี้มันไม่น่าที่จะเอาไว้แล้วนะครับผมพูดตรงเลยนะครับคือคนคนนี้เป็นคนที่เลวมากๆนะครับในสังคมมวยนะครับ พวกเราควรที่จะจัดการได้แล้วนะครับไอ้คนพวกนี้อย่าเอาไว้เลยครับนะครับ
เห็นว่าตามไปที่นู่นเลยเหรอครับตามไป
ใช่ครับผมตามไปครับผมตามไปที่เขาเลี้ยงควายนะครับผมตามไปนะครับผมอยากจะดูว่า
อืม
ผมอยากเจอเขาแล้วผมอยากถามเขาว่ามาทำแบบนี้ที่ค่ายผมเพื่ออะไร นะครับทำไมมาทำ
อืม
ที่ค่ายผมเนี่ยเด็กอ่ะทุกคนเนี่ยน้องคนนี้ก็คือได้โอกาสจากผู้ใหญ่หลายๆท่านนะครับให้โอกาสและทำไมถึงไปทำเขาอีกไปย้ำเขาอีกเพื่ออะไรครับต้องการอะไร
เจอไหมครับเจอหรือไม่เจอยังไง
ผมไม่เจอครับผมไม่เจอเขานะครับ
อื
ไม่เจอครับนะครับคืออย่างฟ้าใหม่เนี่ยเขาได้โอกาสดีๆมาแล้วแต่คุณเนี่ยก็ยังไปตามที่จะให้เขาลงไปนรกในนรกอีก
ม อืม
นะครับอย่างผมเคยติดคุกติดตารางผมได้โอกาสดีๆผมก็ต้องสู้ที่สิ่งที่ดี
อืม
นะครับอย่างเนี้ยเขาได้โอกาสที่ดีแล้วแต่พวกคุณไปพยายามดึงเขาลงไปในนรกอีก คุณไปคนเดียวก็ได้นรกอะคุณไม่ต้องไปดึงเด็กๆมันนะครับ
ครับ อืม
นะคนอย่างเนี้ยไม่สมควรที่อยู่ในวงการมวยนะครับ ผมเอาเรื่องให้ถึงที่สุดนะครับ
อืมครับผม
แล้วเดี๋ยวผมจะแยกคดีด้วยนะครับคดีขู่น้อง
อืม เออ
นะครับอีกคดีหนึ่งนะครับคดีมวยคดีหนึ่งนะครับก็ต้องขอบคุณท่านผอ.ด้วยนะครับวันนี้ที่มาหาท่านนะครับ
ครับท่าน
ยืนยันว่าสาเหตุหลักมาจากการข่มขู่ใช่ไหมครับ
ได้มายาข่มขู่แน่คือเด็กเด็กเด็กอย่างเงี้ยมันต้องกลัวแน่นอนครับนะครับ เอ้ยมึงเดี๋ยวกูฆ่ามึงนะ กูต้องกระทืบมึงนะเงี้ย นะครับ มันมาจากการข่มขู่แน่นอนนะครับ
พอข่มขู่แล้วเนี่ยเราแล้วเขาเสนอ500,000เราไอ้ที่เราต้องล้มมวยนะ เราก่อนที่เรารับงานเนี่ย ตอนนั้นเรา
ก็คือเขาพูดว่าเป็นเงิน500,000นี่คือ ผมก็อยากได้เลยครับผมพูดตรงๆ
คือนอกจากขู่แล้วเนี่ย มีข้อเสนอ500,000
ใช่
แล้วก็อยากได้ก็เลยตัดสินใจล้มมวย
ใช่ ใช่
ไม่บอกพี่เขาไม่บอกโปรโมเตอร์ไม่บอกอะไร
ผมนะครับ
ก็เขา
เดี๋ยวครับผมนะครับผมสอนน้องทุกคนนะครับในค่ายของผมสอนทุกคนทั้งรองเสมอสาวแช่มทั้งผมนะครับผมบอกเลยว่าใครก็แล้วแต่ที่มาจ้างมึงมึงบอกกู
เออ ครับ อืม
มึงมาบอกกูเลย
ครับ
แล้วมึงนัดเข้ามามึงเอาตังค์ตรงนั้นไปใช้ได้เลย ผมเคยพูดเนี่ยอย่างเพชรศินินเหมือนกันทุกคนเหมือนกัน
อืม ครับ
เพชรศินินก็เคยแบบคนนู้นคนนี้มองไม่ดีแต่เขา ทำให้เห็นทำให้ทุกคนเห็นทำให้วงการมวยเห็นนะครับว่าเขาสู้เขาตั้งใจจริงนะครับ เนี่ยผมบอกหมดน้องๆในค่ายทุกคนเรามีผู้ใหญ่ที่ดีอยู่แล้วเราไม่ต้องไปกลัวแบบพวกนี้หรอกไม่ต้องไปกลัวไอ้คนพวกเหี้ยพวกนี้ไม่ต้องกลัวมันเลย
อืม ครับ
ไม่ต้องไปกลัว นะครับที่จะมาทำร้ายมึงทำร้ายชีวิตมึงเนี่ยให้มันตกต่ำเนี่ยอย่าไปกลัวมันพวกเนี้ย
ครับ อืม
เราขึ้นมาถึงขนาดนี้แล้วอ่ะเราต้องสู้ให้มันสุดแล้ว ใช่ไหมครับผมก็อยากขอ ขอบคุณผู้ใหญ่หลายๆท่านนะครับแล้วก็ที่
อืม
ให้การสนับสนุนนะครับแล้วขอพวกพี่สื่อข่าวด้วยให้แบบให้ข่าวเนี่ยมันแบบ กระจายไปให้มันให้จับไอ้พวกเหี้ยให้ได้ครับผมบางทีผมพูดแล้วผมแบบโมโหมากนะครับผมพูดตรงแบบผมสั่นเลยบางทีอ่ะ
อืม ครับผม
นะครับเมื่อวานผมไปที่ผมเจอนี่แบบ ก็คงสนุกอะครับนะครับผมพูดเลยครับ
เพชรต่อครับ
นะครับ มึงทำเด็กได้แต่มึงยังหนีนะครับ
อืม
ไม่รู้มันหนีไปตรงไหนนะครับ
เพชรครับเรื่องนี้เรามีไกล่เกลี่ยกับผอ.ไหมคืออย่างต่อเอง น้องก็คือถ้าได้รับโทษอะไรก็ยอมใช่ไหมลูกก็ตามนั้นเลยนะ
ครับมันก็ต้องไปตามขั้นตอนครับไปตามขั้นตอนนะครับ
สมมติเรายอม
ให้ต่อพูดหน่อยว่าไง
ครับเอาหน่อยคือถ้าได้รับโทษอะไรเอาตรงคือว่าถ้าติดคุกเราก็สำนึกผิดเรายอมหมดทุกอย่าง
ครับ
เขาว่าไงบ้างครับเรื่องโทษแล้วต่อเองมองไงถ้าได้รับโทษอย่างนั้นต่อมองไงถ้าต้องติดคุกจริง
ผมทำผิดไปแล้วผมก็ต้องติดคุกครับมันจะได้เป็น ผมจะได้แบบก็ผมทำผิดไปแล้วครับผมก็อยากให้เอาตัวคนที่ชอบมาจ้างนักมวยล้มอย่างเงี้ย
อืมครับ
ถ้าเกิดมันไม่มีคนที่จ้างก็นักมวยผมก็ไม่ล้ม
อืม
ถ้าไม่มีคนจ้างผมผมก็ไม่ล้มครับ
ครับผม
ครับมันต้องเดี๋ยวมันต้องไปหลอกเสนอให้ใครอีกนะครับ
ต่อเงิน 500,000เนี่ย ต่ออย่าง500,000เนี่ยที่เราที่ล้มมวยเราจะเอาไปทำอะไร
ผมก็
เราเอาไปใช้หนี้หรืออะไรยังไง
ไม่ได้ใช้หนี้ผมจะทำฟาร์มไก่ครับเพราะว่าผมเลี้ยงไก่สาย
อ๋อ เออเออ
ยอดมงคลของเฮียติครับ
อืม
ผมก็อยากจะมาต่อเติมขึ้นให้มันใหญ่
อ๋อก็คือจะเอาเงินตรงนี้ไปนั่นคือเราคิดแค่นี้นะ
ครับ
เอาล่ะครับอ่ะถึงตอนนี้นะครับฝาก ทางพี่ๆสื่อมวลชนแล้วก็บอกอะไรถึงเสี่ยโบ๊ทไหมว่าวันนี้เรามาเริ่มเข้าสู่กระบวนการ ตามกฎหมายแล้วเนี่ยเราเลยบอกเสี่ยโบ๊ทเพราะว่าเสี่ยโบ๊ทก็เคยไลฟ์สดแล้วบอกว่า ถ้าเกิดว่าต่อสู้ให้สุดนะ ต่ออาจจะหลุดก็ได้ในฐานะที่เป็นพยานอ่ะต่อพูดถึงเสี่ยโบ๊ทนิดนึง
ผมก็ ตามที่เสี่ยโบ๊ทบอกผมก็จะสู้แล้วก็ยืนชี้ ตัวคนที่มาจ้างผมครับ
อืม
ผมจะได้จากหนักจะได้เป็นเบาครับผม
อืมครับ
ผมก็จะนำชี้ตัวตนที่แท้จริงของคนที่มาจ้างผม เขาจะได้ออกจากวงการนี้ไป
ครับ
ครับ
สุดท้ายนี้นะครับทางผู้ใหญ่ของผมก็ครับ ก็บอกว่าเรื่องนี้ ยอมกันไม่ได้นะครับยอมกันไม่ได้นะครับ ก็ดำเนินการให้เต็มที่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตำรวจเรื่องของกทนะครับ
ครับ
เราอัดเต็มที่แน่นอนนะครับ ต้องเอาตัวบุวงการนี้ออกมาให้ได้นะครับ ออกมาให้ได้นะครับ
อืม ครับผมเคยติดต่อมาเพื่อที่จะเข้ามอบตัวอะไรเคยบ้างไหม
ยังครับตอนนี้ยังครับยังเงียบๆอยู่ครับ
ยัง ครับผม เดี๋ยวพูดคุยกับทางพี่กำนันนิดหนึ่งในฐานะที่เป็นผู้สนับสนุนน้องนะ
ครับ
มันมีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมาแล้วล่ะคือในฐานะที่เคยเป็นผู้สนับสนุนน้องเนี่ยคืออยากจะให้พูดนิดนึงครับเรื่องนี้
ก็เสียใจนะที่ทำให้ค่ายมวยผม เสื่อมเสียนะเสื่อมเสียมันแต่หมายมวยจะไม่ศรัทธานะ ก็เสียใจครับแต่ว่า ถึงเขาทำผิดผมก็ไม่ปกป้องนะครับ
อืม
ก็ต้องรับผิดตามกระบวนการของกฎหมายต่อไปนะครับ
สร้างแบบปีแล้ว
เพราะผมสร้างมาตั้ง7-8 ปีนะผ่านหน้าเลยนะผม อุตส่าห์ทุ่มเทมาจนมีชื่อมีเสียงขึ้นมานะครับ
ครับผม
ก็เสียใจนะครับ
อืม
ก็ อยากให้สังคมดูนะครับค่ายผมไม่ได้ทำเพื่อทำล้มมวยนะครับผมทำเพื่อทำมวยผมจะรัก รักเป็นรักรักมวย
ครับเอาละครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากนะขอบคุณมากเลยครับ
ครับนี่ก็เป็นการ แถลงข่าวนะครับต่อหน้าสื่อมวลชนนะครับ
นี่นะนี่ก็คือ
ที่ออกมาจากห้อง
สัมภาษณ์นะฮะภายหลังจากที่ให้ปากคำ กับทางสำนักงานกีฬามวยนะฮะ
ครับนี่ก็เป็นภาพบรรยากาศ การออกมาจากห้องสืบสวนที่ฟ้าใหม่เข้าไปให้ปากคำครับ เมื่อกี้นี่หายใจแรงขออภัยด้วยครับผมวิ่งลงไปเอา ไมค์กล้องครับ เลยทำให้เหนื่อยไปนิดนึงครับ ต้องขออภัยด้วยครับวิ่งขึ้นมาจากเพราะรอลิฟต์นี่ช้ามากครับวิ่งขึ้นมาจากชั้นล่างขึ้นมาชั้น 7ครับ ครับต้องขออภัยด้วยจริงๆครับ ครับขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามาติดตามรับชมครับสงสารพี่เพชรครับผม เดี๋ยวคุยพี่เพชรครับ คนเข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจพี่เพชรเยอะเลยครับ
ไม่ใช่ มัน คนอย่างเงี้ยมันไม่สมควรที่อยู่ในวงการมวยนะครับ เราถึงเวลาแล้วที่ต้องจะล้างพวกนี้ออกไปสักที
ครับ
นะครับ ไม่ว่าจะเป็นศึกไหนๆก็แล้วแต่นะครับผมว่าโดนว่าจ้างแทบทุกศึกเลยนะครับ
ครับ
กับพวกขยะสังคมพวกนี้นะครับ
ครับ
เราควรที่จะ เอาพวกเนี้ยใส่แบบ เรียกถ่วงน้ำไม่ได้แล้ว
ครับผม
นะครับไม่ต้องมาเอาไว้นะครับ อย่างผมเนี่ยผมมาวันเนี้ยคือผม เรื่องของทางตำรวจก็เต็มที่เรื่องของกท.ก็เต็มที่
ครับ
ต้องให้เขาดำเนินการเต็มที่อย่างยุติธรรมอย่างตรงไปตรงมานะครับ
ครับผม
พวกนี้จะได้ไม่มีอีก
ครับผมพี่เพชร
นะครับ
ครับผมขอบคุณครับพี่เพชรเป็นกำลังใจให้ครับผมครับครับ
ครับขอบคุณครับ ไปพี่แล้วผมกลับเลยนะ
ครับ ต่อ
ครับเทศบาลตำบลเขาบางแก้
พี่เพชรสวัสดีพี่ นี่ครับก็เดินทางกลับจังหวัดไปแล้วเพชรศรีนินเลยครับ สวัสดีเจอกันครับก็ประมาณนี้ครับบรรยากาศการออกจากห้องของทางด้านฟ้าวันใหม่ครับทางเจ้าหน้าที่ก็ ยืนยันว่าจะดำเนินการให้ถึงที่สุดครับแล้วก็ รอ ดำเนินการไปตามขั้นตอน ครับเดี๋ยว บรรยากาศ ต่อไปจะเป็นไงรอติดตามครับ ผมแอดมินบางยางมลมาต้องขอลาไปก่อนครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมและผมขออนุญาตตามไป ถ่ายบรรยากาศข้างล่างครับ เราเจอกันใหม่ครับผม เหนื่อยจริงครับเมื่อกี้วิ่งไปเอาไม้ครับวิ่งขึ้นวิ่งลงไปเอาไม้แล้วก็ อันนี้ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่เดี๋ยวเราไปทางไอ้นี่ป่ะช่องสามป่ะ
ผมวิ่งลงไปเอาไม้แล้วก็ขึ้นมาครับก็เหนื่อยครับเหนื่อยครับขออภัยด้วยครับ ก็ ต่อให้ความอุดม ต่อเยี่ย ครับก็เมื่อวานนี้เขาเดินทางไปแต่ว่า ไม่เจอครับไม่เจอ ครับผม ครับ แต่เขาว่าจะ ไปยึดควายครับถ้าไม่มารายงานตัวใช่ไหมครับรอง ควายตัวละ2 ล้าน 3 ล้านครับ ถ้าไม่มาแกก็จะไปยึดครับผมแล้วครับผมขอตัวลงไปข้างล่างครับ เดี๋ยวบรรยากาศเป็นยังไงผมจะพาทุกท่านไปเกาะติดครับ สวัสดีครับ